ก็เปลี่ยนสีตกตะกอนแล้วก็การใช้ชีวิตของชุมชนที่ต้องอาศัยน้ำจากบ่อบาดาลเนี่ย ก็มีปัญหานะคะ อย่างเช่นเด็กคนนี้ก็จะมีเมื่อใช้น้ำก็เกิดผดผื่นคันนะคะ เด็กคนนี้อยู่ในพื้นที่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่พอคุณแม่ส่งมาอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัดเนี่ยอาการแบบนี้ก็ไม่มีค่ะก็ไม่ได้เป็นลักษณะนี้ทำจังหวัดเลยอีกเหมืองหนึ่ง ก็คือเหมืองสังกะสีแม่ตาวที่จังหวัดตาก อันนี้ก็เป็นข่าวดังมานานมากแล้วนะคะ แต่ปัจจุบันก็ยังไม่ได้เกิดการแก้ไขปัญหานะคะ เพราะว่าแร่สังกะสีเนี่ยมันจะเกิดความแคดเมียมเสมอ
คนแต่เราขุดเอาสารพิษตัวนี้ขึ้นมาครับมาให้ผลกระทบกับคนไม่ว่าจะเป็นกรณีคิตตี้คือสารตะกั่ว นะครับกรณีที่แม่ตามคือสารแคดเมียม สารนี้อยู่ใต้ดินลึกๆเราขุดออกมาครับเราสารพิษออกมา การทำเหมืองเหล่านี้ส่งผลให้สภาพแวดล้อมเสีย ไม่ว่าจะเป็น น้ำเสียเพราะใช้น้ำในกระบวนการในการทำแร่จำนวนมาก พืชเสียพืชที่อยู่บริเวณนั้นนะครับก็พบว่ามีค่าปนเปื้อนครับเพราะแพทย์ไม่ได้วินิจฉัยว่าชาวบ้านเป็นโรคพิษสารตะกั่วหรือไม่ นะครับถ้าเกิดไม่ก็สามารถตอบได้ครับว่าไม่มีชาวบ้านจะได้สบายใจนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นก็ต้องตอบว่าเป็นจะได้นำสู่การรักษานะครับที่ผ่านมาไม่มีการตรวจและรักษาคนเหล่านี้เลยไม่ว่าร้อนชัดเจนแต่ในรัฐไม่เคยเอาผิดกับผู้ก่อมลพิษเลย มีกรณีเดียวครับที่มีการเอาผิดคือกรณีคิตตี้ครับ สาเหตุที่หน่วยงานรัฐคือกรมควบคุมมลพิษต้องไปเอาผิดเพราะว่า โดนชาวบ้านฟ้องครับ
การเยียวยา แล้วไม่เคยมีใครแก้ปัญหา การทำลายทรัพยากรให้กลับคืนมาเหมือนเดิมไม่มีใครแก้ได้ทั่วโลกก็แก้กันไม่ได้มีอย่างเดียวที่อยากรู้ก็คือขอให้ชาวบ้านออกมาตรวจร่างกายตรวจเลือด ตรวจเลือดก็ต้องหาเจ้าภาพในการค่าใช้จ่ายในการตรวจเลือด สมัยก่อนตรวจเลือดต้องไปฝึกจะส่งไป ไกลนะไปต่างประเทศบางคนแพ้รู้ว่าเป็นอะไรหรือไม่เป็นได้ รู้ปัญหา เราก็รับชาวบ้านออกมาตรวจตอนนั้นตรวจประมาณ10 กว่าคนเองนะใช่ไหมคะ
ประมาณ10 คน
50 กว่าคน14 คนมั้งสงสัยตอนนั้นแล้วก็มาตรวจเสร็จก็ปรากฏว่าผลออกมาก็ เป็นมีค่าตะกั่วในร่างกายสูงมากยิ่งเราฟังแล้วเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วควายชาวบ้านนะที่เลี้ยงอยู่เป็นฝูงใหญ่ๆ ก็ตายทีละตัวสองตัวพอถามว่า ทำไมถึงกินน้ำแล้วตายและชาวบ้านกินน้ำไม่ตายก็บอกว่าก็ชาวบ้านก็ผลก็ปรากฏว่าเราก็ทราบมาต่อมาแล้วพอเราไปสังเกตอะไรก็ทราบว่าวัวนี่เวลาเขาจะกินน้ำก็ลงไปในน้ำไปทำน้ำขุ่นไงคะ เขาก็เลยกินตะกั่วตรงๆไปเยอะสุดท้ายวัวก็ตายทั้งหมู่บ้านแต่ชาวบ้านเนี่ยก็สะสมในเขตรอบเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะคะ
มนุษย์มาเนี่ยต้องใช้ว่าเป็นร้อยเป็นพันปี ไม่ใช่แร่ใหม่ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่มนุษย์ไม่ได้เรียนรู้เราเรียนรู้กับเรื่องเหล่านี้ตลอดมาครับ
ก็ได้ทราบข่าว ว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนอย่างไรนะ ก็ทำให้ มีการตื่นตัวศรีสวัสดิ์นะแล้วก็ไซโยกเนี่ยเป็นโซนสีเขียวเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวเป็นโซนที่จะต้องอนุรักษ์ไว้เพื่อรักษาต้นน้ำลำธารไว้ให้ดีงงว่าทำไมเป็นการศึกษาเพื่อที่จะ ให้คำตอบกับการพัฒนาเหมืองแร่ นะครับ ทีนี้ประเด็นอย่างนี้ก็เกิดการโต้แย้งกันขึ้นว่าการศึกษานี้มันจะให้ผลกระทบยังไงนะศึกษาเนี้ก็คือสร้างความชอบธรรมในการที่จะให้เกิดเหมืองตะกั่วขึ้นเลยนะครับประเด็นความเข้าใจของพวกผมก็เป็นแบบนี้มาเช็คดูแล้วพวกเราส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ
ลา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  โอกาลูทองแกกาลูกาลูทองแกบิเกตลีเยอุลอง ลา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  โอกาบมอนิลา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  โอกาลูทองแกโอเดโทเดซองโอเดจูเลชี โอเลชีย
ณ กำป่าแห่งหนึ่ง มีหมู่บ้านกะเหรี่ยงเล็ก ๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ มีชื่อว่าหมู่บ้านคลิตี้ คิตตี้เป็นคำที่เพี้ยนมาจากภาษากะเหรี่ยงว่า ขี้ถี ซึ่งแปลว่าเสือโทน
เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ อ๋อ โรงแต่งแล้ว ฉันตายทำไม ทำควายฉันตายทำไม เราไม่ชอบ
สงสาร ธรรมชาติ สมบูรณ์ ความสุข ดอกไม้หลากสี
ก็คือเราก็สู้ไปชนะมาชนะมาเราก็พอได้ตังค์บ้างได้ตังค์ก็ไม่ได้คุ้มค่าอะไรมันก็ไอ้ผลกระทบที่ว่าจะต้องฟื้นฟูลำห้วยนี่ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฟื้นฟูแต่ว่าจะเตรียมการฟื้นฟูถ้าฟื้นฟูไปแล้วจะเกิดผลกระทบอีกแบบไหนอย่างไรวิธีการฟื้นฟูนี่แผนการแผนขอให้ใช้น้ำกินปลาได้เหมือนเดิมแต่วิธีการที่จะต้องคิด ชาวบ้านต้องสั่งว่าต้องเอาแผนนั้นแผนนี้คือว่าชาวบ้านนี่คิดแผนมาไม่เป็นจริงๆขณะพูดไทยยังไม่เป็นก็ยังมีเยอะแยะใน
สั่งปิดทั้งหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2542 นะครับ ซึ่ง หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการต่อสู้นะครับโดยกลุ่มชาวบ้านของคลิตี้นะครับแล้วก็มีทางคณะของ อาจารย์นะครับได้เข้าไปช่วยเหลือดูแลนะครับ รับฟังความคิดเห็น จากพี่น้องประชาชนว่ากรณีถ้าเกิดจะมาทำเหมือง แร่ตะกั่วเนี่ยจะเปิดใหม่เนี่ย จะมีความเห็นกันอย่างไรซึ่งก็เป็นข่าวเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ